คือจะบอกว่าอันเนี้ย มันโคตรจะเฟลเลย รู้ไหมทำไม อันเนี้ยมันเป็นอันที่เราสร้างมาครึ่งทาง อันเนี้ย แล้วแบบว่าอันเนี้ย ก็คือคลิปที่ 3 เพราะว่า 2 คลิปนั้นอะไฟล์มันเสียหายเว้ย แล้วเราอะต้องถ่ายใหม่ทั้งหมด คือก่อนหน้าเนี้ยเราถ่ายไปคลิปหนึ่ง โอเค แล้วก็ไม่มีเวลาก็เลยกดหยุดแล้วก็ค่อยมาเอาคลิปทั้ง 3 คลิปมาประติดประต่อกัน แต่สุดท้ายอะ ตอนนั้นคลิปที่ 3 ยังไม่มีเว้ย แล้วทีเนี้ย คลิปที่ 1 กับคลิปที่ 2 ที่เราถ่ายไว้แล้วเนี่ย เฮ้ย มันหายว่ะ แบบไฟล์มันเสียหายอะ มันกดเข้าไปดูไม่ได้ แล้วก็แบบ คือมันขึ้นว่าไฟล์เสียหายอะ พอเราจะกดลบมันก็แบบ มันขึ้นว่า เหมือนมันจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรบางอย่าง เราเลยลบแอปที่ว่าแอปพลิเคชันที่เป็นการบันทึกวิดีโออันนั้นออก แล้วก็ ใช้อันใหม่แทน มันก็จะเป็นประมาณนั้นนะ ส่วนนี้ก็คือตอนครึ่งทาง แต่ดีว่า ยังสร้างไม่เสร็จ เพราะว่าถ้าสร้างเสร็จจะเสียดายมาก จะไม่เห็นคลิปตอนสร้างนะ โอเค ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะ ตามชื่อคลิปเลย หัวข้อของเราในวันนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยละกันนะ ไปดูคลิปกัน ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นสะพานนะ ก็คือแบบเหมือนเป็นเกาะกลางทะเลประมาณนั้น แล้วก็เป็นหมู่บ้าน ฤดูหนาวอะ่ะ จะบอกว่าเท่าที่สร้างมาเนี่ย ชอบอันนี้สุดๆแล้ว คือไม่ได้ชอบตัวหมู่บ้านด้วย ชอบตัวที่เป็นสะพานข้ามอะรู้สึกมันแบบ เฮ้ย คือฉันชอบอันนี้อะแก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมฉันชอบอันนี้ ก็อันนี้ก็พยายามอยู่สักคราแหละ ที่จะ หานั่งร้านหาบันไดที่มันเข้ากันอะแก คือแบบ พยายามหาบันไดที่มันเข้ากับตัวนี้มากที่สุดอะนะ จะบอกว่าในส่วนเนี้ย โคตรใช้เวลานานเลย คือแบบของมันก็ยังอยู่น้อยนิดน่ะ ถึงมันจะไม่จำกัดก็ตาม แต่จะบอกว่าของตกแต่งสวยๆนี่เราแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะเกมเนี้ย คือมันต้องรอปลดล็อกรอสุ่มเอาอะแล้วสุ่มเนี่ยจะต้องสุ่มฟรีด้วยนะประเด็น ก็ ทำให้เราค่อนข้างหาอยู่นานเลยล่ะ แล้วในที่สุดสมองฉันก็ไม่ได้ตันละจ้า คือมันดีมากที่ฉันนึกออกในตอนนั้น แต่ก็อย่างที่ว่าเลยนะ สะพานมันก็ยาวไปเรื่อย ถ้าหากเราจะตั้งไอ้ ตรงเนี้ยที่พักอะที่พักทางเดินเนี่ย ถ้าเราจะตั้งมันตรงนี้ใช่ปะ เราก็ต้องมีทางต่อเพื่อไปถึงพื้นดินของอีกฝั่ง และก็ใช่ นั่นแหละ ดูตอนท้ายคลิปแล้วกัน และในระหว่างนี้ก็ติดปัญหาอีกแล้วจ้า คือฉันหาบันไดที่เข้ากับกันไม่ได้เลย ไม่ว่าจะสร้างอะไรปัญหาอยู่ที่บันไดกับนั่งร้าน ซึ่งในที่สุดฉันก็เจออันนี้ อันนี้โนหนึ่งตลอดกาลไม่ว่าจะใช้กับอันไหนก็เข้ากันหมด อันนี้คือโนหนึ่งเอา MVP ไปเลยจ้า นี่ไง เห็นหรือยังว่ามันเนี่ยมันจะต้องแบบมีอันที่ปลดล็อกใช่ไหม และนี่คือธีมในวันนี้ก็คือธีมคริสต์มาสฉันไปเจอใน มันมีอยู่ของตกแต่งเกี่ยวกับคริสต์มาสอ่ะ ฉันเลยหยิบอันนี้มาทำเว้ย ระหว่างนั้นฉันก็พยายามหาของว่ากูจะทำอะไรต่อดีวะ ฉันก็หาอยู่นานอยู่นาน ฉันก็ว่าของมันเยอะนะ ก็เลยทำตรงนี้เนี่ยเป็นที่ชมวิวไปเลยแบบนั่งชมวิวสบายเชมอะไรพวกเนี้ย ก็เลยเอา ที่กั้นของคอกวัวมานะคะ ก็เลยเอาตรงมันก็ค่อนข้างวางยากอยู่นะ เพราะว่ามุมมองมันอาจจะไม่ได้ ระบบมันก็เลยทำให้เราตั้งยากนิดนึงนะ ก็ต้องหมุนๆกันไป มาในส่วนต่อมาเราก็พยายามหาบางอย่างเพื่อจะเอามาไว้บนไอ้แท่นเนี่ย เราก็นึกอยู่นะว่าอันนั้นมันหายไปไหนวะ คือมันจะมีอยู่อันนึงเว้ยที่มันเหมือนเป็น accessory หรือว่าอะไรสักอย่างที่เอาไว้ประดับอะ แล้วก็หาเอาเลยเพื่อไม่ให้คลิปมันยืดยาวไปก่อน ฉันก็เลยหาโคมไฟมาเถอะ โอเค ฉันหาโคมไฟแล้วก็ปรับอยู่นาน โอเค ฉัน สร้างมานานก็เพิ่งรู้ว่าไฟมันมีสีด้วยนะ ก็ใส่ไป แต่ตอนนี้ฉันก็หาไฟที่มันจะเข้ากัน แล้วก็หาของที่ฉันตามหาอยู่นานก็คือร้านค้านั่นเอง มันไม่รู้อยู่ในหมวดไหน ฉันก็เลยหาอยู่นานเลยจ้า โอเค ในส่วนนี้เราก็ตกแต่งไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็ได้ร้านมาหนึ่งร้าน แต่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ตกแต่งพวกไฟเพิ่มเติมใช่ไหมกลางค่ำกลางคืนแบบ มันมืดเกินไปอะแก แล้วก็ ลิ้นพันว่ะ พยายามตกแต่งกันเนาะ จะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าอีร้าน3ล้อ2ล้อเนี่ยมันไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่ เพราะว่าค่อนข้างที่จะกินพื้นที่ไปเลย ดิฉันก็เลยตัดออกเลยจ้า ก็เลยตอนนั้นเนี่ยก็คือเอาออกไปแล้วก็เอา เก้าอี้มานั่งมาใส่แทนนะจ๊ะ ทำไมเสียงต่ำแปลกๆ โอเค หวังว่าทุกคนจะไม่สติแตกหรือว่า เอ้ย ไม่ใช่สิ หูแตกกับการชมคลิปนี้นะ คือแบบว่าเพลงท่อนเมื่อกี้มันดังใช่ไหม ตอนพากย์ไปมันก็หูจะแหกเหมือนกันนะ เข้าใจนะ แต่ว่าเพลงมันก็โหลดมาแล้วอะเนาะ ก็ต้องใช้ แล้วก็ใช้คลิปเดียวไม่ใช้ละ คลิปหน้า <laughs> มันก็โคตรจะเสียงดังเลย ในตอนนี้เนี่ยเราก็ถึงเวลาช่วงสำคัญก็คือ การปักไฟไปรอบๆนะ ตอนนี้เราก็คิดเหมือนกันนะว่าถ้าเราปักโคมไฟรอบๆเวลาเดินชมเนี่ย หัวเรามันจะติดกับข้างบนทำให้เดินไม่ได้หรือเปล่า และใช่มันก็จริงฮะ แล้วก็เราทำการแก้ไข ในส่วนนี้ก็ตัดสินใจอยู่นานเลย ว่าจะเอาไฟสีอะไร แต่สุดท้ายก็เลือกสีขาว เพราะว่ามันดูแล้วมันแบบแปลกว่ะ คือใครมันจะเปิดไฟสีแดงวะ คิดว่าไม่ใส่เพลงไปสักพักดีกว่าเนาะ เดี๋ยวค่อยไปใส่ไทยตอนที่ว่าไปชมแล้วกันนะ เพราะว่าท่านผู้ชมน่าจะหูแตกกันเรียบร้อยนะ และระหว่างนี้ก็พยายามที่จะหาบางอย่างเพื่อให้เกิดแสงสว่าง แต่เอาจริงๆนะไฟแบบเนี้ยมันไม่เกิดแสงสว่างหรอก มันแบบให้แสงสว่างน้อยมากของเกมเนี้ย คือท็อตแทบจะไม่มีแสงแล้วจ้า ไว้ใจได้เพลงนี้หูแตก เดี๋ยวมันจะเงียบ ส่วนเพลงนี้น่ะเป็นเพลงที่ดูดีที่สุดแล้ว คือแบบว่ามันน่ารักและน่าฟังมาก คือเสียงเราอาจจะเปลี่ยนไปในแต่ละเฉดนะ แต่ว่าคอเริ่มจะแหบแล้วล่ะตอนเนี้ย <coughs> พอทำสะพานเสร็จก็นึกว่ามันจะเสร็จแล้วเว้ย แต่ไม่ คือฉันเลือกที่จะทำสะพานทั้งๆที่หมู่บ้านยังไม่เสร็จ ให้ตาย โอ้ มาทำหน้าปกหมู่บ้านต่อ คือไปโฟกัสกับสะพานก่อน ก็ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ไปโฟกัสตรงนั้น ซึ่งใช่ ฉันก็ไปทำตรงนั้นต่อ ขอโทษครับ เห็นนั่นไหม นั่นคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มันมีรูปปั้นอะ เราจะตั้งให้เป็นแบบสถานที่ขอพรแบบเกี่ยวกับคริสต์มาสขอของขวัญอะไรเงี้ย อันนี้ก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสียงฉันก็ปกติเหมือนเดิมแล้ว คือดีใจ คือแบบถึงมันจะน้อยอะแต่ฉันชอบการชมวิวในคลิปนี้มาก คือไม่รู้ว่าเวลามันเดินสำรวจเดินเช็ค สิ่งที่เราสร้างเนี่ยทำไมจะต้องเอาเป็นกลางคืน ซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นกลางวันเรียบร้อยแล้ว เป็นไง มีอักษรรูนด้วย เยี่ยม ทางฝั่งของนี้เนี่ยเราก็สามารถมาขอพรได้บนแท่นแพนตาเกรมแพนตาเคิลหรือแพนตาแกรมได้เลย ไม่แน่ใจเขาเรียกแพนตาเคิลหรือเปล่า ตรงนี้เราก็ต้องในภายหลังเนี่ย ตรงนี้เราสร้างเป็นบันไดนะ เพราะว่าถ้าเดินจริงๆอ่ะ มันจะเดินติดก้อนหินนะ เราได้สร้างเป็นบันไดแล้วนะ เป็นไง มันก็ต้องมีแบบเดินใต้แสงไฟนู่นนี่นั่น <laughs> ในส่วนนี้ก็สามารถชมวิวได้แต่ค่อนข้างที่จะมืดในกลางคืนนะ อย่าหาชมเพราะว่าตาของคุณจะเต็มไปด้วยสีฟ้า ถ้าหากไม่ได้ใส่แว่นออฟตัส เดี๋ยวมันเกี่ยวอะไร เป็นไง ฟิลแบบนั่งชมวิว ในส่วนนี้ก็เป็นภาพรวมนะจ๊ะ แบบว่า มันก็หวานนะ แต่ฉันชอบวิวมากกว่า ไม่รู้สิ ฉันชอบ ในโหมดของพระเจ้าหรือรูปปั้นตรงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ แล้วก็ชอบในส่วนของสะพาน ก็ไม่รู้ทำไมฉันชอบ <laughs> แต่ชอบอะแบบอะไรที่มันแบบมีให้ชมวิว แล้วก็ใส่ของตกแต่งแบบ เฮ้ย ดีอะ คือจะบอกว่าในตอนเนี้ยโคตรจะหิวข้าวเลย งั้นวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันนะ แล้วก็ถ้าให้ดีหน่อยก็ติดตามให้หน่อย อย่างเดียววันนี้หูเกือบแตกเลยใช่ไหมล่ะ ก็ขอโทษด้วยนะที่เสียงเพลงมันดังเกินไป แต่ก็โหลดมาแล้วก็ต้องใช้ป่ะ งั้นวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าโคตรจะหิวเลย
ใช่เลยโคตรหิว